สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังที่ฟังจากทางสถานีวิทยุจุฬาและท่านผู้ชมที่ชมจากทาง Facebook และ YouTube Chula Radio Plus ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบตัวเราค่ะ รายการนี้สนับสนุนโดยศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมีท่านอาจารย์ทวีวงศ์ศรีบุรี และดิฉันสุชนา ชวนิชย์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าโอ้ช่วงนี้นะคะ เราก็จะมี ในเรื่องของ การที่ กราดยิงกันหรือว่าสังหารหมู่หรือแม้กระทั่งล่าสุดนะคะก็มีในเรื่องของสงครามกันนะคะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ฟังแล้วก็ก็ดูเศร้ามากๆเลยนะคะวันนี้เราก็จะมาคุยกันว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยพวกนี้มันมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะแล้วก็คำนิยามต่างๆที่เมื่อกี้ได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 ้เรียนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปมันมีการแบ่งหรือให้คำนิยามอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ณปัจจุบันจริงเราสามารถที่จะ ทำอย่างไรให้มันดีขึ้นไหมนะคะค่ะวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านดอกเตอร์ปรเมศวร์ กุมารบุญท่านอาจารย์ตอนนี้เป็นนักอาชญาวิทยาและก็ยังเป็นอาจารย์พิเศษของภาควิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาของคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะเมื่อที่ก่อนเราก็พูดถึงกันในเรื่องของการก่ออาชญากรรมกับคนที่ป่วยเป็นทางด้านจิตนะคะวันนี้ก็เลยอยากที่จะชวนอาจารย์มาคุยกันนะคะเพราะว่าณปัจจุบันจริง เปิ้ลเห็นแล้วแบบเศร้ามากโดยเฉพาะทางของอเมริกา
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะที่โอ้มีกันแทบเกือบทุกเดือนเลยก็ว่าได้ในเรื่องของการที่
ครับ
เขาเหตุกราดยิงกันเกิดการสังหารหมู่หรือแม้กระทั่งณปัจจุบันเราก็มีสงครามที่เกิดขึ้นที่ระหว่างรัสเซียกับยูเครนกับ
ครับ ครับ
ของล่าสุดก็ของที่อิสราเอลเกิดขึ้น
ครับ
ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปต่อเรื่องนี้ ไอ้คำนิยามอะค่ะมัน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 มีคำนิยามอย่างไรคะระหว่าง mass murder กับ เอ่อ terrorist หรือว่าการก่อการร้ายเพราะหลายคนว่ายังสับสนว่าเอ๊ะ mass murder มันเหมือนกันไหมใช่ไหมคะเพราะ terrorist มันก็คือ
ครับครับ ครับ
mass murder เหมือนกันนะคะ
ครับ ครับครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ อย่างที่อาจารย์พูดเรื่องสถิติอเมริกาก็ก็น่ากลัวมากเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
พุ่งสูงมากเลยที่เรื่องของ mass shooting นะครับ คือกราดยิงนะครับ
อืม
ในช่วงโควิดแปลกมากนะครับ โควิดน่าจะล็อกดาวน์นะครับปีหกสาม
อืม
หกสี่ เนี่ยนะครับหกสี่
ค่ะ
นี่สูงสุดเลยของอเมริกา ถ้าแค่จำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยน่าจะประมาณ หกร้อยแปดสิบ
อืมค่ะ
คนเลยนะครับ ไม่นับผู้บาดเจ็บนับหมื่นนะฮะ โอ้โห แล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกนะครับ เท่าที่ผม จำไม่ผิดนะครับ ถ้าเฉลี่ยเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยก็สัปดาห์เว้นสัปดาห์
อืม
ไม่ใช่แค่ทุกเดือนนะ
ค่ะ
สัปดาห์เว้นสัปดาห์เลยเดียวนะครับ อเมริกาเองเนี่ยถ้าเรามองผ่านๆนะครับ ก็ เป็นประเทศที่มีความกดดันในการใช้ชีวิตประจำวันสูงนะครับทั้งด้านเศรษฐกิจสังคม ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เห็นอกเห็นใจกัน
อือฮึ
นะครับ ทีนี้นะครับอย่างที่อาจารย์ถามว่านะครับนิยามนะครับก็ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆนะครับ
ค่ะ
การสังหารหมู่หรือ mass murder เนี่ยก็เขาเขานับกันว่าประมาณ ครั้งหนึ่งเนี่ยสี่ศพขึ้นไปประมาณนี้นะครับในในการก่อเหตุครั้งเดียวที่เดียวกันนะครับ
เออ ค่ะ
ส่วนการก่อการร้ายเนี่ยก็เรียกว่าเป็นการสังหารหมู่ที่เป็น subset ละกันนะครับเพราะว่า
อืม
มีอุดมการณ์ถูกสั่งการบังคับบัญชานะครับ
อือฮึ
ซึ่ง mass murder เนี่ยก็จะมี หลายประเด็นนะครับ ตั้งแต่ว่าที่บอกว่าถูกสั่งการนะครับ หรือเป็นพวกชอบสะสมอาวุธนะครับหรือมีความ
ค่ะ
กดดันอะไรบางอย่างนะครับ หรือเพื่อผลประโยชน์อะไรทำนองนี้นะครับ
อืม
ถ้าเรา
อืม
วันนี้เราก็จะพูดแบบภาษาชาวบ้านแล้วกันครับผม
อา ค่ะ แล้วจริงๆพวกนี้อาจารย์คะ แรงจูงใจที่ทำให้เขาก่อเนี่ยมันคืออะไรคะ
ครับ
นอกจากอ่าเขามีการสั่งการนะคะ
ครับ ครับครับ
แต่มันต้องมี
ครับ
จุดประเด็นอะไร การที่เขาไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์การโมโหเขาได้หรือเปล่าหรืออะไรคะอาจารย์
ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยในวันนี้เรียกว่าเป็นการที่ผมก็ไปหยิบทฤษฎีมาอ่านให้ฟังแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เพื่อพวกเราแลกเปลี่ยนความเห็นกัน
อืม
ไม่มีใครฟันธงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเหตุนี้เกิดจากเรื่องอะไรที่เป็นปัจจัยสักหนึ่งเรื่องนะครับไม่ได้
อืม
แต่อาจจะมีองค์ประกอบเยอะแยะนะครับ แต่ถ้าผมสรุปในความเห็นส่วนตัวเนี่ย หนึ่งก็คือเรื่องของความกดดันในการใช้ชีวิตนะครับในสังคมนะครับสองก็คือเรื่องของการขาดความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะครับ
อืม อืม
ความกดดันเนี่ยเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ผมให้ความสำคัญที่สุดเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมนุษย์เราเนี่ยตั้งแต่มีมีทฤษฎีชื่อ Anomie นะครับของอีมิลเดอร์ครามนะครับตั้งแต่ปี
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม นะครับเขาสังเกตเห็น คนกลุ่มหนึ่งนะครับที่ตอนนั้นเกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมจากเกษตรกรรมมาอุตสาหกรรม
อืม
ในฝรั่งเศสมีคนกลุ่มหนึ่งที่ปรับตัวไม่ได้นะครับที่ฉัน
อือฮึ อือฮึ
ทำไร่ทำนาอยู่ดีต้องเข้าไปอยู่ในโรงงานอยู่อะไรทำนองนี้นะครับก็มีการตอบโต้สังคมไม่ทำตามกฎระเบียบไม่ทำตามกฎหมาย
ค่ะ อืม อือฮึ
สังคมก็เลยเกิดความวุ่นวายขึ้นนะครับ
อือฮึ
เพราะเรื่องของ economic นะครับกดดันนะครับ
อืม
ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด นะครับคุณโรเบิร์ตเมอร์ตันเนี่ยเขาพัฒนาเป็น Strain Theory หรือทฤษฎีความกดดันของเมอร์ตันนะครับ
อืม
เขาบอกว่านะครับ คนที่ ไม่สามารถทำตามค่านิยมหลักของสังคมได้นะครับก็คือว่าเช่นว่าบรรทัดฐานสังคมนั้นเนี่ยต้องการคนที่เรียนเก่งแล้วก็ได้ทำงานดี
อืม
นะครับมีครอบครัวมีบ้านมีรถนะครับแล้วก็ร่ำรวย
อืม
พอทำไม่ได้ถูกกดดันก็เลยอยากบรรลุวัตถุประสงค์นั่นแหละอยากรวยนะครับ
อืม
แต่ไม่สามารถทำตามค่านิยมกระแสหลักได้ก็เลยเบี่ยงเบนไปกระทำความผิดอาชญากรรมก่อน
อื
นะครับทีนี้นะครับพอต่อมานะครับ
ม
American Dream เนี่ยก็เรียกว่าเป็น เป้าหมายของคนอเมริกันอยากรวยนะครับอยากรวยมาก
อาค่ะ
ไม่สนใจวิธีการละสนใจวัตถุประสงค์ทำไงก็ได้ยินดีต้อนรับทุกคนรวยนะครับคุณโคเฮนนะครับก็เลยพัฒนาต่อมาในปี
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า นะครับว่านะครับ เขามองไปที่กลุ่มวัยรุ่นเลยนะครับโดยเฉพาะลูกหลานกลุ่ม
อืม
working class นะครับ
ค่ะ
ชนชั้นล่างต้องใช้คำนี้นะครับที่เข้ามาอยู่ในโรงเรียนที่มีค่านิยมชนชั้นกลาง
อืม
ค่านิยมชนชั้นกลางอย่างที่ผมบอกนะครับมีการวางแผนมีการฝึกวินัยให้พูดเพราะนะครับ
ค่ะ อืม
อะไรตรงนี้และเด็กจาก
ค่ะ
working class ทำไม่ได้
อืม
ก็เลยหนีออกจากค่านิยมกระแสหลักเนี่ยมารวมกลุ่มสร้างสังคมใหม่เป็นวัฒนธรรมรอง
อื
ให้รับการยอมรับนะครับเริ่มไปทำร้ายร่างกายเริ่มชิงทรัพย์อะไรทำนองนี้นะครับ
ม อืม
ทีนี้นะครับพอปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับคุณ โควัต แอนโอลินนะครับ
ค่ะ
เห็นว่านะครับแม้ความร่ำรวยนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นกระแสความ ของค่านิยมของสังคมนะครับ
อืม
แต่ว่าคนที่เบี่ยงเบนมากระทำความผิดเนี่ย ไม่ได้แค่อยากได้ทรัพย์สินละ
อืม
นะครับวัฒนธรรมรองเนี่ยถูกพัฒนาต่อมานะครับ นอกจากที่กลุ่มที่มารวมตัวกันเนี่ยก่ออาชญากรรมเขาเรียกว่าเป็น
อืม
criminal subculture นะครับเพื่อหาทรัพย์สินลักวิ่งชิงปล้นของเด็กๆวัยรุ่นเนี่ยนะครับมีกลุ่มที่อีกสองกลุ่มกลุ่มแรกเนี่ยเขาเรียกเป็น
อืม
conflict subculture ก่ออาชญากรรมเพราะต้องการยอมรับ
เพราะต้องการให้เกิดแบบเด่นดังอันนี้ได้ไหมคะอาจารย์
เด่นดัง ได้ครับก็คือเป็นแก๊งละ
อืม อืม
ทะเลาะวิวาทกัน
อืม
ไม่ได้ต้องการไปชิงทรัพย์อยากรวยนะครับแต่ต้องการการยอมรับสักอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม
แต่มีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็เรียกว่าเป็น retreat subculture ก็คือวัฒนธรรมรองหลบหนี ไม่มีความสามารถในการไปทำผิดกฎหมายไม่มีความสามารถในการไปตีรันฟันแทง
อืม ค่ะ
แต่เข้ากับสังคมกระแสหลักไม่ได้ก็เลยหลบหนีมา มั่วสุม
อื
ดื่มสุราเสพยานะครับเป็นเป็นการหลบเลี่ยงกระแสหลักแต่มาสร้างความเข้าอกเข้าใจในกลุ่มย่อยนะครับอันนี้จะเห็นได้ว่า
ม อืม
ความกดดันเหล่านี้นะครับสร้างความ กังวลแล้วก็บีบคั้นจนไปก่ออาชญากรรมเนี่ยในช่วงปียุค หกสิบ นะครับ
อืม
ยุค หกสิบ เนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็เกิดกลุ่มบุปผาชนที่เรียกว่าฮิปปี้ขึ้นนะครับ
อือฮึ
แต่จริงๆกลุ่มนี้ไม่ใช่ working class นะครับเป็นลูกหลานชนชั้นกลางด้วยซ้ำมีฐานะมาก่อนเห็นพ่อแม่ประสบความสำเร็จมาแล้ว
อืม อืม อืม
แต่ไม่อยาก เพราะรู้ลำบากพ่อแม่เรียนยังไงทำงานยังไงลำบากไม่อยากเป็นนะครับ
อืม ค่ะ
อเมริกาเองก็สร้างสงครามและได้รับชัยชนะแล้วก็ไปพัวพันในสงครามเวียดนามต่างๆในกลุ่มฮิปปี้มารวมกันที่แคลิฟอร์เนียไม่ใช่ซานฟรานซิสโกขออภัยนะครับ
อืม ค่ะ
พวกนี้ก็ปฏิวัตินะครับแล้วก็เสพยานะครับแล้วก็มีดนตรีมีบทกวีอะไรก็ว่าไปนะครับ
อืม
แต่ผม เล่าให้ฟังกลุ่มหนึ่งนะครับ เป็นเป็นคดีที่น่าสนใจก็คือกลุ่ม ชื่อว่าครอบครัวแมนสันนะครับโดย ผู้นำชื่อแมนชื่อชาลส์แมนสันนะครับก็เป็นฮิปปี้กลุ่มหนึ่งแหละนะครับซึ่งหลายๆครอบครัวเนี่ยในยุคที่อเมริกามีสงครามมากเนี่ย
ค่ะ
หัวหน้าครอบครัวก็ตกพลัดพรากนะครับไปรบนะครับครอบครัวแตกแยกแม่ก็มีบุตรก่อนวัยอันควรอะไรทำนองนี้นะครับชาลส์แมนสันเนี่ยมาตั้งตนนะครับเป็นเจ้าลัทธิ
อืม อือฮึ
แล้วปรากฏว่าคดีนี้โด่งดังเพราะว่า มีสาวๆเนี่ยยอมมาเป็นแฟนเขาเยอะมากถึงสิบแปดคนแล้วสวยๆนั้นเลย
อืม
นะครับเด็กที่หนีออกจากบ้านมาอายุสิบหกไม่ถึงยี่สิบตอนนั้นเต็มไปหมดนะครับ
โอ้ ค่ะ
แล้วเขาก็ต้องการ อำนาจมากขึ้นนะครับก็โดยหา ผู้ชาย
อือฮึ
มาร่วมครอบครัวด้วยนะครับโดยยอมให้มีอะไรกับภรรยาของเขาหรือสาวกเขานะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็เริ่มก่ออาชญากรรมลักวิ่งชิงปล้นนะครับ
อืม
สุดท้ายเนี่ยเขาเห็นว่านะครับจะมีสงครามคนดำคนขาว
อืม
ก็เลยหนึ่งก็คือนอกจากหาทรัพย์สินแล้วเนี่ยก็อยากที่จะจุดชนวนสงครามโดยป้ายสีคนดำแก๊งแบล็คแพนเตอร์ทำนองนี้ก็เลยก่ออาชญากรรมสังหารหมู่
อืม อือฮึ อืม
แบบ ไร้เหตุผลเลยนะครับ
อือฮึ
เขาทำหลายคดีมากแต่คดีที่โด่งดังนะครับก็คือการสังหารชารอนเทรตเป็นนางเอกฮอลลีวูดนะครับบุกบ้านนี้ไปแล้วก็ชารอนเทรตเองเนี่ยท้องแปดเดือนครึ่งกำลังจะคลอดลูกอยู่แล้วนะครับไม่มีความเมตตาปราณีเขาสั่งให้นะครับ
ค่ะ โอ้ ค่ะ อืม
ซูซานแอสกินสาวสวยมากเลยนะครับ แทงนะครับ ผูกคอแขวนนะครับคืนนั้นก็ห้าศพนะครับก็เกินสี่สิบก็เป็น
อืม
mass murder แล้ววันต่อมาก็ไปสังหารนักธุรกิจอีกทำนองนี้นะครับเหมือนกับเป็นสาวกนะครับโดยที่กลุ่มเนี่ยที่ที่ผมศึกษาคือ
อืม อือฮึ
ไร้ความเห็นอกเห็นใจ
อืม
แล้วก็เชื่อฟังศรัทธาผู้นำมากนะครับให้โกนหัวให้สลักหน้าผากทำหมด
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้คือเรื่องที่มาจากความกดดันที่กลุ่มวัยรุ่นเหล่านี้
อืม
หนีออกมาจากสังคมเดิมหนีจากครอบครัวมารวมกลุ่มกันนะครับสุดท้ายพอไม่มีเงินเลี้ยงชีพเนี่ยก็ออกไปกระทำความผิดอาชญากรรม
อือฮึ อืม
และพอมีเรื่องของอิทธิพลของคนที่ครอบงำอยู่ที่ปกครองดูแลพวกเขาอยู่สั่งให้ทำอะไรก็ทำนะครับ
อืม
นี่เรื่องความกดดันเรื่องหนึ่งนะครับ แต่เรื่องการที่จะเป็น mass murder ได้ที่ผมเห็นทฤษฎีหนึ่งแล้วโยงแล้วเข้าหมดเลย
ค่ะ
กับที่เกิดในสหรัฐอเมริกาและในประเทศไทยเนี่ยเป็นทฤษฎีที่เรียกว่า social bond theory หรือพันธะทางสังคมนะครับของ Travis Hirschi นะครับ
อืม
มีปัจจัยสี่อย่าง
ค่ะ
แล้วพอปัจจัยสี่อย่างเนี้ยมนุษย์คนไหนขาดนะครับ
อืม
ลุกขึ้นมาเป็น mass murder หมดเลยเท่าที่ผมเห็น
อ๋อ เหรอคะ?
ครับผม ทราวิส เฮอร์ชีบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยเป็นนักล่านะครับชอบทำลาย
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยที่เรารักษาสังคมไว้เนี่ยเพราะเรายังมีพันธะผูกพันอยู่
ค่ะ
วันที่พันธะผูกพันสี่อย่างที่ผมบอกเนี่ยขาดหายไปเขาจะลุกมาทำลายสังคมนะครับอันแรกนี่เขาเรียกว่า
อืม
attachment นะครับก็คือว่ายังมีคนที่ยังรักอยู่ในสังคมนั้น
อืม อืมอันนี้เดี๋ยวอาจารย์ที่เราพูดคือคนที่ปกติเลยนะ
นะครับ ครับ คนปกติ
ไม่ได้เราบอกว่าคนที่เป็นผู้ป่วยทางโรคนะคะค่ะโอเค
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้แหละปกติแต่ว่าถูกกดดันถูกบีบคั้นจึงลุกขึ้นมานะครับกระบวนการยุติธรรมธรรมดาถ้าจับได้ก็
อืม ค่ะ
เอาเข้าคุกได้เลยนะครับเพราะว่าสมประกอบแล้วก็มีการวางแผนมีการอะไรที่แบบ
อืม ค่ะ
คิดตัดสินใจเองโดยเจตนาชั่วร้ายนะครับ
อืม ค่ะ
attachment เนี่ยก็คือว่าไม่ใช่แค่ว่ามีครอบครัวนะฮะมันนับเป็นสมาชิกครอบครัวนามสกุลเดียวกันนะครับแต่ว่า
อือฮึ
ยังรักผูกพันเขาอยู่บางทีครอบครัวขับไล่ใส่หัวส่งไปแล้วนะครับหมดทั้งครอบครัวก็ไม่นับ
อืม อืม
ไม่มีเพื่อนร่วมงานไม่มีเพื่อนร่วมเรียนที่นับเป็นคนที่ attachment ในสังคม
อือฮึ อืม
ไม่มีแล้วเนี่ยหนึ่งนะครับ
อืมค่ะ
สองคือ involvement ก็คือว่า ไม่ถูกเชิญเข้าร่วมกิจกรรมสังคมงานบุญงานบวชงานกีฬาสีงานประเพณีต่างๆไม่ถูกเชิญเลยนะครับ
อื ม อือฮึ อืม
กีฬาสีถึงเป็นเรื่องสำคัญมากอันหนึ่งนะครับขาดไปสองแล้วนะครับอีกอันคือ commitment นะครับ commitment เช่นว่าทำงานดีแล้วต้องได้ดีได้เลื่อนขั้น
อืม
เรียนดีต้องได้เข้าเรียนที่นั่นต่อที่ต่อนะครับถ้ายังสังคมยังมี commitment ไว้ให้ยังยังรักษาสังคมอยู่
ยังโอเค อืม
อันสุดท้ายคือ belief นะครับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมีความยุติธรรมให้เขา
อืม อืม
ถ้าเห็นว่าสังคมไม่มีความยุติธรรมไม่มีความศรัทธาเหลืออยู่ นี่แหละครับก็ทั้งสี่อย่างเนี่ยถ้าครบ ไม่มีความผูกพันกับใครในสังคมนั้นแล้วไม่ถูกเชิญร่วมไปกิจกรรมในสังคมนั้นแล้ว
อืม
ไม่มีสัญญาของสังคมว่าให้ฉันทำการันตี
อือฮึ
แล้วไม่มีความศรัทธาหลงเหลือแล้วจะลุกขึ้นมาเป็นอาชญากรสังหารหมู่
อืม อื
นี่คือทฤษฎีพันธะสังคมผมก็ไปไล่ดูว่าถ้าอย่างในอเมริกาเนี่ยก็มักจะเกิดในโรงเรียนในสถานศึกษา
ม ค่ะ
นั่นเพราะนะครับหนึ่งคือ เด็กๆเหล่านี้อาจจะถูกรังแกถูกบูลลี่
อืม
ไม่มีใครนับเป็นเพื่อนและเกลียดเพื่อนหมดแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
ไม่ถูกเชิญเข้าร่วมกิจกรรมคุณครูอาจจะไม่เข้าห้องเรียนแล้วถูกตัดแต้มหรือห้ามมาร่วมกิจกรรมแล้วอะไรสักอย่างสักอย่างนะครับ
อืมอืม อืม อือฮึ
คิดว่าตัวเองคราวนี้มันหลงผิดคิดว่าตัวเองเนี่ยเรียนดีแล้วแต่ทำไมได้เกรดไม่ดีอะไรทำนองนี้นะครับไม่เชื่อเรื่องของความยุติธรรมคุณครูไม่ให้อะไร
ค่ะ อืม อืม อือฮึ
สังคมนั้นต้องถูกทำลายก็คือสถานศึกษาอย่างหนึ่งนะครับทีนี้พอมามองดูในประเทศไทยในช่วงปีหกสามถึงปัจจุบันเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นทหารตำรวจชั้นประทวน
อืม
ซึ่งผมเองเนี่ยก็ก็โชคดีได้มีโอกาสนะครับก็บรรยายหลักสูตรผู้กำกับผู้การมาเป็นสิบรุ่นแล้วก็หยิบทฤษฎีมาเล่าให้ฟังเหมือนกันว่า
ค่ะ อืม อืม
สมัยโบราณเนี่ยคำสั่งผู้บังคับบัญชาเนี่ยอาญาสิทธิ์จริงนะครับสั่งว่าต้องทำไม่สน
ใช่ ทำก็ทำ ไม่ทำก็ไม่ทำ
แต่ปัจจุบันเนี่ยต้องขออนุญาตนะครับแนะนำถ้าท่านที่ไม่ได้เรียนกับผมเนี่ย
ค่ะ
ฟังเนี่ย ก็คือพูดง่ายว่ายังต้องเหลือพันธะกับเขาสักหน่อยหนึ่งนะครับ
อา
ทหารตำรวจชั้นประทวนเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ได้รับความกดดันในสังคมสูงที่สุดกลุ่มหนึ่ง
อือฮึ
นะฮะนอกจากงานหนักแล้วเนี่ยค่าครองชีพต่างๆใช่ไหมครับเจ้านายอีกเยอะแยะเลยนะครับนี่นี่คือคนที่เสี่ยงแล้วนะครับทีนี้นะครับอย่างที่เรายกตัวอย่างอย่างเช่นจากคลั่งโคราชนะครับหรือสิบตำรวจ อุทัยสวรรค์นะครับสองอันนี้ก่อนนะครับอาจจะมีอะไรฮะอดีตทหารใช่ไหมที่ปทุมกราดยิงโรงพยาบาลปทุมนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ
อืม อืม
อย่างจากคลั่งหรือสิบตำรวจอุทัยสวรรค์เนี่ย ไม่ไม่นับแล้วว่ามีเพื่อน
อื
ไม่มี attachment นะครับ
ม
เพื่อนก็ไม่คบ
อือฮึ
ผู้บังคับบัญชาก็ไม่เอาทำนองนี้นะครับไม่ถูกเชิญเข้าร่วมงานบุญงานบวชห้ามมายุ่งเลยในที่ทำงานนะครับ
อือฮึ อืม
ทำดีก็ไม่ได้ดีฉันก็ทำดีของฉันแล้วเนี่ยทำไมไม่ได้รับการโปรโมทนะครับ
อืม อืม
ตำรวจอุทัยสวรรค์ผมเข้าใจว่าจบเกียรตินิยมนิติรามด้วยนะฮะ
โอ้โฮค่ะ
นะครับแล้วก็ เหมือนกับถูกใส่ร้ายนะครับถ้าถ้าเข้าใจผิดก็ขออภัยเพราะดูข่าวมาเหมือนกันนะครับแล้วก็ไม่ได้รับความเป็นธรรม
อืม อืม
เหมือนถูกกลั่นแกล้งรู้สึกไปเองหรือเปล่าว่าถูกกลั่นแกล้งเรื่องยานะครับผู้บังคับบัญชาเองเนี่ยก็ไม่รับรอง
ค่ะ อืม
ในการที่กลับเข้ามาทำงานนะพันธะทั้งหมดหายไปนะครับเท่าที่ผมดูในข่าวเนี่ยเช่นว่า
อือฮึ
ลูกเองก็ถูกบูลลี่
อื
แม่ทำงานกลางคืน
ม อืม
พ่อติดยาอะไรตรงเนี้ยเขาถึงมุ่งไปที่สถานเลี้ยงเด็กซึ่งผมไม่เข้าใจว่าเด็กวัยนั้นเนี่ยบูลลี่เพื่อนกันเป็นแล้วเหรอนะครับจากข้างโคราชก็รู้สึกว่าถูกผู้บังคับบัญชาบังคับนะครับได้รับความเป็นธรรมอะไรตรงเนี้ย
ค่ะ อื ม ค่ะ
พันธะทั้งหมดสี่อย่าง ถูกตัดขาด
ถูกค่ะอืม
นะครับ ผมเข้าใจว่าเรื่องของ กราดยิงที่โรงพยาบาล ปทุมเนี่ยก็คือว่าจากที่ อดีตทหารคนนั้นเนี่ยไปซื้อเบียร์ในเซเว่นก่อนนะครับ
อืม
แล้วขวดเบียร์แตก
ค่ะ
นะครับผมเห็นคลิปใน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 ร้านเนี่ยเหมือนกับว่า มันจะเป็นห่อกระดาษนะครับแล้วมันเปื่อย
อือฮึ อืม
เขาไม่ได้ตั้งใจนะมัน
ค่ะ
เป็นเพราะความไม่ สมบูรณ์แบบของแพคเกจจิ้งแล้ว
เพราะบางทีมันเปียกนะอาจารย์ มันก็ยุเยาะยุ่ยได้
ใช่ครับครับก็เลยทะเลาะกันก็เลยกลับไปเอาปืนมายิงจากนั้นก็เลยลามทุ่งเพราะไม่ได้รับความเป็นธรรมประมาณนี้นะครับที่
อื ม อือฮึ
ที่อยากให้สนใจเรื่องของทฤษฎี Social Bond Theory นี่ครับอย่างที่ผมบอกว่าพอผู้บังคับบัญชาสั่ง
อืม ค่ะ
ลงมานิดนึงว่าเฮ้ยเราทำตามหน้าที่นะ
อืม
มีอะไรเดือดร้อนเดือดร้อนไหมบอกพี่นะก็ช่วยไม่ช่วยเขาอีกเรื่องหนึ่งให้เหลือพันธะไว้นิดหนึ่งครับ
อืม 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 ค่ะ แต่ที่อาจารย์พูดถึงในเรื่องของ สี่ ข้อนั้น เพราะว่า
ครับ
น่าจะใช่เลยนะคะเพราะว่าคือเรายังเป็นมนุษย์นะที่ต้องอยู่ในสังคมแต่ถ้าเราถูกดึงออกมาเมื่อไหร่ด้วยสาเหตุใดก็ตามเนี่ย
ครับครับ ครับครับ ครับอยากทำลาย
แน่นอนมัน มัน มันจะทำให้ ทั้ง ทั้งร่างกายและทั้งจิตใจของเราไม่นั่น
ครับครับ
คราวนี้เนี่ย ถ้าประเด็นที่ว่าเมื่อกี้ที่ตั้งต้นชั่วโมงที่มันพูดถึงว่า เอ้ย ในเรื่องของการก่อการร้าย
ครับ
แล้วก็มีคนที่เขาอยู่รวมกันเป็นกลุ่มได้ อันเนี้ยมันเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์ว่าคนที่รวมอยู่กลุ่มได้ คือพวกนี้เขาก็ปราศจากสี่ข้อนั้นเหมือนกัน เขาถึงรวมกลุ่มกันได้
ใช่ครับก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับถ้าอย่าง การก่อการร้ายจริงๆเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆเราลุกขึ้นมาอยากไปป่วนไป
อืม
สร้างความเดือดร้อนให้ประเทศอื่นนะครับส่วนใหญ่แล้วก็ถูกไม่ได้รับความเป็นธรรม
อืม
นะครับจริงไม่จริงไม่ทราบแต่เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเขาถูกรังแกหรือถูกดูถูกเหยียดหยาม
อือฮึ อือฮึ
นะครับการดูถูกเหยียดหยามเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุด เรื่องหนึ่งที่สังคมไทยต้องต้องเริ่มมาก่อนเดี๋ยวผมขอพูดถึงก่อนเพราะเดี๋ยวลืม
อือฮึ ค่ะ
ในโรงเรียนเนี่ยนะครับ อาจงอาจารย์คุณครูเนี่ยควรจะมาพูดเรื่องการแสดงความคิดเห็นหรือการใช้ชีวิตร่วมกันกับกับเพื่อนก่อนนะครับ
อืม อือฮึ
ว่ามันมีภัยอย่างไรและควรจะมีขอบเขตอย่างไรนะครับ
ค่ะ
อาชญากรรมที่รุนแรงที่สุดของนักอาชญาวิทยาเนี่ยเขาเรียกว่า hate crime อาชญากรรมแห่งความเกลียดชังนะครับ
อืม
ไม่รู้จักกันก็ฆ่ากัน
ค่ะ
ช่างคนต่างสถาบันหรือต่างเผ่าพันธุ์ศาสนาต่างเชื้อชาติละนะครับ เริ่มจากนะครับมันมีพีระมิดของความเกลียดชังที่ทำโดยอัยการชาวยิวนะครับมีห้าระดับ เริ่มจากการดูแคลนกัน
อืม
belt joking เนี่ยแหละครับก็คือว่าพูดจัดคนเป็น stereotype ไอ้คนเผ่านี้ประเภทนี้อาชีพนี้อะไรเงี้ยแล้วพูดให้ดูแคลนดูตลก
อือฮึ อืม อือฮึ
จากนั้นก็จะไม่ชอบกลุ่มเนี่ยโดยไม่มีเหตุผลแล้วก็เลือกปฏิบัติ
อือฮึ
จากนั้นก็เกิดความรุนแรง แล้วก็ genocide ระหว่างกัน
อืม อืม
นะครับ ขอบเขตเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเนี่ย คือพูดง่ายว่านะครับ เราเนี่ย ไม่สามารถจะหมิ่นประมาทใครภาษาอังกฤษเรียกว่า defamation
อืม
ทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยเขามี defamation law เหมือนกันหมด
อืม
ไม่เคยมี defamation right นะครับ
ค่ะ
หมิ่นประมาทคืออย่างนี้ครับ เราจะมีอาญากับแพ่งนะครับ
อืม
อาญาคือต่อให้เป็นเรื่องจริง พูดให้คนนั้นถูกเกลียดไม่ได้
อา ค่ะ
อันนี้ขี้คุกจริง อันนี้แม่ทำงานกลางคืนจริง
อื ม
แต่พูดให้คนอื่นเกลียดเขาไม่ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ทางแพ่งก็คือว่าใส่ความเท็จให้ผู้อื่นเสื่อมเสียชื่อเสียง
อืม อื
ทำไม่ได้
ม ค่ะ
แต่วิพากษ์วิจารณ์ทำได้
อือฮึ
นะครับถ้าเด็กๆที่ฟังอยู่นะครับ เราอาจจะถูกบิดเบือน
ค่ะ
ไปได้ยินว่าวิพากษ์วิจารณ์และถูกยัดข้อหาหมิ่นประมาทไม่จริงนะครับ ถ้าใครมีเนี่ยบอกผมได้
อืม
search ชื่อผมแล้วส่งข้อความหลักฐานมาที่ Facebook ผมได้เลยนะครับ
อา
ถ้าเราไม่เข้าใจเราแปลกลับเป็นภาษาอังกฤษ หลักกฎหมายทั่วโลกเหมือนกันหมดนะครับ
ค่ะ
วิพากษ์คือ criticize
ค่ะอืม
นะครับเห็นไหมคำต่างกันละนะครับ
อืม
คือตั้งคำถามโดยสุจริตได้
ค่ะ
ไม่ได้พูดให้ถูกเกลียด ไม่ได้ใส่ความเท็จได้นะครับอาญาสามสองเก้าถ้าจำไม่ผิดนะครับ
อืม อืมค่ะ
ให้เสรีภาพตรงนี้ไว้นะครับ
อืม
แล้วก็คอมเมนต์ก็คือวิจารณ์
ค่ะ
พูดให้ดีขึ้น ไม่ได้พูดให้ถูกเกลียดหรือใส่ความเท็จนะครับเหมือน
อืม อืม
commentator รายการเพลง
อือฮึ
คุณร้องเพลงไม่ถูกคีย์คุณเต้นไม่ถูกจังหวะ
อือฮึ
ทำได้นะแต่หมิ่นประมาททำไม่ได้นะครับ
อืม อืม
อาญาสามสามศูนย์เนี่ยให้พิสูจน์ด้วยซ้ำว่าถ้าเรื่องที่คุณพูดเป็นเรื่องจริง และเป็นประโยชน์กับสังคมยกฟ้อง
อืม อื
แต่พอเราไปเชื่อเรื่องนู้นเรื่องนี้มาแล้ว
ม ค่ะ
ศาลให้คุณพิสูจน์จริงไหมเราไม่มีหลักฐานนะครับไปคล้อยตามเขา
อืม อือฮึ
ก็กลายเป็นผู้ต้องหาหมิ่นประมาท จะเห็นว่าคนที่หมิ่นประมาทคนเนี่ยอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะว่ากระบวนการยุติธรรมอาญาต้องการเอาคนจิตใจชั่วออกจากสังคม
อืม ค่ะ
คนที่ไปพูดคนอื่นถูกเกลียดใส่ความเท็จผู้อื่นนี่คือจิตใจชั่วละ
อื
หนักกว่าขับรถชนคนตายโดยไม่เจตนา
ม อา ใช่
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นนะครับโรงเรียนต่างๆเนี่ยต้องมาสอนว่า เราควรจะคุยกับเพื่อนอย่างไร
อืม
โดยเฉพาะเพื่อนที่มีปัญหาชีวิตเนี่ยนะครับเราต้องไปช่วยเหลือประคับประคองแทนที่จะไปดูถูกดูแคลนเขาเพราะปลายทางมันลุกลามกลายเป็นว่านอกจากเราเป็นผู้ต้องหาหรือเราจะกลายเป็นเหยื่อจาก
ค่ะ
mass murder ด้วยซ้ำไป
อื
นะครับ
ม
จากความพูดคนเองนะครับ
ค่ะ โอ้ อันนี้เป็นสิ่งอะไรที่แบบว่ามัน มันเชื่อมโยงกัน
ครับ ครับ
แล้ว แล้วแต่ทำไมจริงๆณปัจจุบันมันมันถึงเกิดเกิดเคสอย่างนี้บ่อยอะคะอาจารย์
ก็อย่างที่บอกนะครับว่า กลายเป็นว่าสังคมไทยเราเนี่ยจะกลายเป็นว่ามีความกดดันมากขึ้น
อืม
คำว่าคนจนเมืองนี่แปลกมากนะครับการที่มีรายได้เดือนเป็นแสนถ้าใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพเนี่ยอาจจะกลายเป็นยังจนอยู่ด้วยซ้ำแต่ขณะที่นะครับ
อืมค่ะ
สมัยโบราณนะครับไม่ต้องโบราณมากนะครับสักสองร้อยปีต้นรัตนโกสินทร์เนี่ย ผมเชื่อว่าสังคมไทยไม่เคยมี Mass Murder
อืม
เพราะเรามีวัดเยอะมากในหัวเมืองใหญ่
อืม
เชียงใหม่กรุงเทพแม้แต่อุบล
อือฮึ
จะเห็นว่าวัดเยอะมากนะครับหล่อหลอมจิตใจผู้คนนะครับให้จิตใจสงบเยือกเย็นไม่แข่งขันอะไรกันมากนะครับมองดวงดาวดวงจันทร์เป็นของชาวบ้านมีความสุขบนหลังควายทำนองนี้นะครับแต่พอสังคมเราเนี่ยกลายเป็นเข้าสู่ยุคเขาเรียกว่าเอ่อเป็นวัตถุนิยมนะครับเป็นประชาธิปไตยทุนนิยมเนี่ย
อืม อือฮึ
ระบบเศรษฐกิจต้องบีบให้ประเทศมี จี ดี พี โตขึ้น
อืม
จี ดี พี ก็จะมาบีบองค์กรธุรกิจให้มีกำไรมากขึ้นสุดท้ายก็มาลงที่
ที่เรา
ที่เรา
เราต้องทำงานหนักขึ้น
หนักขึ้นแล้วถ้าเราทำไม่ได้เราไม่มีที่ไปอะครับทำไงครับในเมื่อขอตังค์คุณแม่คุณพ่อก็ไม่ได้แล้ว
ค่ะ อืม อา
นี่แหละครับความกดดันรอบด้านไหนจะเรื่องเรียนเรื่องงานครอบครัวต้องรับผิดชอบนะครับเยอะแยะมากนะครับ
อือฮึ อืม อืมเพราะฉะนั้นจริงๆณปัจจุบันและในอนาคตมันก็ การการที่เราจะอยู่มันก็ มันต้องปรับตัวนะอาจารย์แล้วมันด้วย
ถ้าความเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยอย่างที่บอกว่านะครับที่ตอนต้นเราพูดเรื่อง American Dream
ค่ะ
อยากรวยอยากอะไรทำนองนี้ได้ครอบครองวัตถุก่อนถึงจะมีความสุข สังคมไทยเองก็เริ่มคล้ายค่านิยมกระแสหลักกลายเป็นแบบนั้นอยากรวยอยากมีงานที่ดีอยากเรียนสูงแต่ถ้าเราเปลี่ยนค่านิยมกระแสหลักเป็นว่า
อืม
แข่งกันว่าวันนี้ใครมีความสุขมากกว่ากัน
อืม
ได้แค่ไหนทำได้แค่นั้นและมีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้าในเวลาปัจจุบัน ให้มากที่สุด พอเพียงเมื่อไหร่เป็นสุขทันทีถ้าเป็นค่านิยมกระแสหลักนี่แหละครับ ความกดดันของสังคมไทยจะลดลงมาก
อืม
มาแข่งกันวันนี้คุณมีความสุขหรือยังนะครับตื่นเช้ามาคุณยิ้มหรือยังนะครับหัวเราะได้หรือยังนะครับ
อื ม เปิ้ลชอบอาจารย์มากเลยค่ะว่าจริงๆพอสุดท้ายจริงๆเนี่ยถ้าเราคิดให้มันแบบเป็น positive นะคะแทนที่จะไปแข่งในเรื่องของเงินเรื่องของความดังชื่อเสียงอะไรต่างๆในเรื่องของความสุขเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้หลายๆอย่างมันดีขึ้น
ครับ ใช่ครับ ครับครับ ครับ ใช่ครับ
อ่าแล้วก็หวังว่าในสังคมของเรา
ครับ
มันก็คงน่าจะดีขึ้น
ดีขึ้นครับ
นะคะ ค่ะแหมก็น่าเสียดายมากเลยค่ะวันนี้เวลาก็หมดแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ปรเมศวร์นะคะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้พวกเราทั้งสองคนก็คงต้องขอลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะและพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ